ไปหาเยืองพี่น้องกับทีมงาน แต่ว่ากบถืกเบ็ดนี่เต้นอยู่ยาวๆ อยู่นี่ กบกินเบ็ดจ้า เนาะพี่น้อง กราบสวัสดีตอนเดิกๆ พี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ตี้สว่างจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็พากันมาหาเยืองพี่น้อง เยืองเห็ดพี่น้องจ้า จักสิได้จักหมู่หรือว่าจั่งใด อุ๊ย กบถืกอีกแล้วพี่น้อง เต้นอยู่ย้องๆ นี่นะ ฮะ เนาะ ถืกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มากับทีมงานวันนี้มากันห้าคนจ้า น้องนนนี่ แล้วก็น้องบินนะจ๊ะ บิลลี่ นี่ถืกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็เพื่อนสาว คอ แล้วก็เจ๊ตุ๋ยนะพี่น้องจ้า วิทูลนั่นเองเนาะ ยังบ่ได้ลงกรุงเทพฯ พี่น้องจ้า ตะกี้ว่าเพิ่นสิลงแล้ว เขาก็เลยว่าให้เกี่ยวข้าวแล้วจั่งลงพี่น้องจ้า ก็จั่งรอติดตามกันแล้วกันพี่น้องจ้า สิได้จักหมู่หรือว่าเฮาบ่ได้หยังเลยคือเมื่อคืนนี้เนาะ ในเสือ ในเสือ อุ้ย นั่นๆๆ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว ลำเก่าเขาเจ้า พี่น้อง ลำเก่าเขาเจ้า
นี่ตุ้ย นี่เหยียบได้
ทุน มาอยู่พี่ทุน
ลำเก่าพี่น้องจ้า
มีถือหน่อจกมาเนาะ
ตัวนั้นก็สามดอกพี่น้อง
มันว่าสิถือหน่อจกมาขุดเอาเนาะ
เห็นบ่ทุกคน
โอ้ย เห็ดห้วยนี่จูบโลกแต่จอดเด้
จูมใหญ่จ้าพี่น้องจ้า เอา เอามา
ส่วนก็สิได้แล้วเนาะ
นี่จ้าพี่น้อง
โอ้
เบิ่ง ได้ตั้งห้าจูม
คุณอาทูตข้าเก่ามันคำเนี่ยบอกพี่ลูกกูมาเบิ่งกูก็มีมา
ในเสือ ในเสือ อุ้ย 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 น้ำพี่น้อง
เขามาเอาอยู่เลิกเขาเนาะ เอาบิน
บินเจ้าอาลุ กินโล
ทูเห็ดอยู่ มาเบิ่งได้เห็ดอีตั้งจูบลงเลยเนี่ยซ้ำเห็ดเดินโห
เห็นแล้วพี่น้องจ้า ลำเก่าเขาเจ้านี่ เบิ่งแน่ฮะกับพ่นปลาล้อขึ้นมานี่ กุดเอาก่อนนะ เอาฮอดภาคพญานาคผู้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใด๋ซะนะ เอาลำเก่าเขาเจ้า แต่แดงสวยงามตามท้องเรื่องพระอภัยมณีเพคะ นะจ๊ะ เด้พี่น้องจ้า ของเพิ่นสาวก็ได้ ได้แต่ซ้ำนี้พี่น้อง โอ้ย
เป็นกองยาว
พี่น้องเอ้ย บ่อนขึ้นจ้า เบิ่งพี่น้องจ้า ปีนภูปีนผาปีนห้วยปีนฮ่องขึ้น อี๊บ บ้านเมืองเอ้ย ชีวิตยูทูบเบอร์ มาจ้าพี่น้องจ้า เห็ดเผิ้งตับควายจ้า
แม่นเนาะ
แม่นจ้า แม่นจ้า
ในห้องน้ำเต็มเลยนะ ปานนี้เราไปเอารถเนาะ
พี่น้องเห็นบ่
นี่
แม่นอยู่อาร์ต
โอ้ย เห็ดโคลีโคช้าง หาต้มมึงเห็น มันบ่ได้แม่นเด้อ
เห็ดมันแตกกลุ่มแล้ว
โอ้ย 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 เห็ดละโงกแล้วจ้าพี่น้องจ้า เห็ดละโงกพี่น้องจ้านอนเซ็ตกองดองอยู่อุ้ยมีหมักหอยโอ้หมักหอยกิน หมักหอยกินนี่พี่น้อง
ต้องโหยนั่น
นี่จ้าหนู
หอยเนี่ยบันนี้อึดจ้ะ
สองหัวจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นกินนั่นเห็ดละโงกคอยแล้วนี่เห็นบ่นั่น โอ้
อะไรอะไรนี่คือการปล่อยก่อนนี่
เนาะ แต่ก็ได้หอยจ้าอย่างน้อยก็ได้หอยเมือบให้คุณพ่อ กอยนะจ๊ะ หอย
น้อยตีมือพี่เอา
เห็ดอะไร
เป็นพึ่งขาว เอาไหม
ไหนสรุป <laughs> เสียงนะบ่ เก็บพี่น้องจ้าเก็บหาเก็บซิบจ้า
ดาวเป็นบนผากระหยาอยู่
เป็นอะไรคุณแม่หมอวันนี้เราจะได้อะไรไหม
ใกล้บ้านแม่หมอว่าไก่เห็ดแล้วไป
<laughs> แม่หมอพามาเลาะโคกพี่น้องจ้าแต่ว่าแม่หมอว่า
สวัสดีจ้ามันบ่ได้สิลบไปทางบ้านมันจังได้ลาย
น่ะได้ตามแม่หมอว่าพี่น้องเอ้ย จ้าจังเราติดตามกันแล้วกันพี่น้องเอ้ย
ไปเอาเข้าบ้านมันแค่ไกลบ้าน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเข่าหัวลอดหัวจังสิละ มา เห็นแล้วบ่อีน้อยเห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่ ไหนเซอร์ ไหนเซอร์ โอ้ มันเหมืองเสิงน้อง นี่พี่น้อง
สามจุ่ม
เก็บอีน้อยเก็บ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ติโต
พี่น้อง
เอาไปเอาไป เอาให้ออกด้วย
เบิดเลย มันมีสาม
ติโต เก็บเนาะเก็บ หาบัดนี้ฮะ ในไซส์ยังหาด้วยไหม เก็บจะอุ้ยนะจูบมันนะ
จูบมาเลยเลย
เปิดแดว
เก็บจ้าพี่น้องเอ้ย
มีฮอต
ให้เป็นสาวเก็บมันจังไว้ปุบปับปุบปับเก็บบาดเดียวแล้วแม่นแล้ว
น้ำเก้าบ่
บอ
เอามือนี่นะ
ไหนเสื้อยังครับอ้าว พี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อเก็บเห็ดจ้า อย่าง10 กิโลหากะเห็นเห็ดพี่น้องเอ้ย
หมูพอดี
เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยเฮ้ยได้ร้อยละสำได้นี่เด้ จ้าโอ้ยนั่นมะคอยน่ะกินบะหรี่น้อย
ดำๆไม่ใช่ไหม
เอานี่นะ
ผู้ไฟโทร
บ่แม่นแม่ไม้ได้บ่ได้แม่นแม่ไม้ได้เป็นไง
ใช่แม่ไม้กันแบบนี้นะ
โหล
เออแม่ไม้พวดตายกันเลยนะ กี่ไปเสือนะ
ในเซอร์
โอ้เอ้ยจะไม่ว่าอะไรกันมีเซอร์เมียเจ้าของ
เอาเฮ็ด
ก่อนมีเซอร์
จุ่มจะลุจะลอยอยู่นี่นะ
ในมือมาพวกมีเซอร์เมียเจ้าของละเย็นนะละบิน เห็นแล้วบินในเพอว่าโพมีเซอร์เมียเจ้าของละเย็นแล้วบินเว้ย บอกคุณแม่ GPS นั่น
นี่มันกินไป
โอ้ กินไปแล้ว นี่อีนางหอยนี่กินไปเลยพี่น้องจ้า
แห้งไม่ได้ปะแค่นั้น
เสือ โอ้
ทุนลำเก่าเก่านั่นก็ได้ลายเลยทุน มันทุนนั่นกูดูกระเดยอยู่นั่น
เอาแม่นบ่
ทุนไหวด้วยนะ
เอานะแม่ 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 มันไง เอา ใส่กระบอกอยู่ เอาซะพี่น้อง เอานะแม่
นี่ตัวนี้มันหลุดแล้ว โอ้ย คันแม่นว่าซ้ำแม่นก็ไม่ได้ โอ้ย คันแม่นว่าเฮ้ยมันโล่งนะ ซ้ำนี่จังเอาแล้วเนาะ กูค่อยเอาเงิน
อีน้อยมึงจะพาเลยน้อย เอาละ เสือ เอามาเอา
เออ หน่อยอีหลอ ก็จังหวะน้อย
พี่น้องแท้ ดอกเดียวนี้ อุ้ย นี่นะ ดอกหนึ่งนี่ ในเซิร์ฟ อุยละกลายตานี่เด้อพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย ลำเก่าของเจ้าพี่น้อง
เป็นเส้นอยู่เห็ดนะก็ดี
เส้นก็เอา
ลำมือเสียนก็ได้หลายเจอได้มันน้อยเลยเนาะ มันยังมีแต่นี่แปดเนาะ มันแปดแล้วนี่
เหยียบมุนมีไปแล้วบ่จ๊ะ นี่นี่นี่ใส่เลยนี่ นี่นี่ เบิ่งหน่อยนะครับพี่น้อง น้อยพวกกะเอาโลด นี่ จะจ่งไว้ทำไม
เล็กเกินไป
นี่
ไปเกินเห็นจูบมีซ้ำโปรตีน
ในเซอร์เขาเบิ่งก่อน
กำปั้นลิง
เขาเบิ่งก่อน ในเซอร์ ในเซอร์ ห้าโอ้ย เออ ได้ เออ ได้อยู่ จ้า เนาะพี่น้อง มันได้ทั้งบักหอยได้ทั้งเห็ดจ้า
ใส่ผักกระเดาสดนับโลด เออ โกก
ใส่ผักกระเดาอีกแหละ เห็ดหวานๆ จะไปใส่ผักกระเดาให้มันขม
เอาเห็ดหวาน เห็ดก็บ่ได้หวานนะ
นะพี่น้องจ้า มุมกล้องอยากเวียนหัวเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ
บ่เฮาเก็บแต่ละเทื่อนะมา เอาไปให้ฮะ มันนี่เอาให้นะ อัน แค่นี้แล้ว
มาจ้า ในใส่เฮ้ย
นี่
เออ บานพี่น้อง
ก็บ่เห็นเนาะ
บานจ้า บ่มีไผเห็นหมอ พอได้ตำอีกมื้ออื่นพี่น้องจ้า
เป็นก็ตัวต่ำมันด้วย มันตั้งลานเอง มันทำได้
นี่จ้าพี่น้องจ้า ลำเก่าเขาเจ้าเอามื้อเช้านี่สองถุงยางพี่น้องเอ้ย
เอาดีด้วย เอามีดี
แต่ว่าดอกน้อยพี่น้อง เออ หาอีกก่อน เอา
บ่ นำเอามื้อเช้าเนี่ยเอาแต่ข้างนี้แล้ว มันได้ลายเลย มีแต่สูงใหญ่นะ นำเอานั่นนี่
เออ
นี่นั่น ดอกเดียวนี่
ดอกเดียวเหรอ เอาเลย
เออ นี่ช่อง มันก็บานไว้เฒ่าไว้เนาะ โอ้ย มันเฒ่านี่ได้นะ หอมเด้
นี่ เก็บผักติ้วไว้แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
เก็บลำเก่าพี่น้องเอ้ย ได้หนึ่งดอกจ้ะ แค่นี้
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
แต่ว่าเอาละซะแค่นี้นี่ นี่ ดอกหนึ่งตัดคอมันออก
โอ้ย ตัดคอออกไปแล้วพี่น้อง ลายตาในเด้อมุมกล้องกับพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ไง
แต่ว่าไม่ใช่ ยังบ่
โอ้ย
เออ เช้านี้นะเอาให้แล้วนะ มาได้แต่จูบมึงไง มึงไงนะ นี่บนบักแซงเอานี่แล้วนะทุน นั่นจูบจูบ
เก็บเอาหอยนี่แหละพี่น้องเอ้ย กินแล้วบ่ นี่เด้พี่น้องจ้า โอ้ย กอง
ใครโทรศัพท์ในเห็นเห็ดปลาผู้ไทยอันนี้ได้
จ้า เห็นแล้วหนึ่งดอกพี่น้องเอ้ย
ออกมาเด้อ
เหี่ยนหมดแล้ว จ้า พี่น้องจ้า เห็ดไข่จ้าพี่น้อง เห็ดไข่ล่ะ เห็ดซันเอง
ออนไลน์นะ บ่ถามนี่ก็เด้อ
เอามีดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอามีดก่อนเด้อ
ข้างนี้เรียกว่าบ่
จ้า
นั่นอาร์ตสองจูบผู้นั้น
เออ
พุ่นผู้คนนั่น
จ้า ไปพี่น้องจ้า นำไปจ้า หมุนป่าหมุนดงไป มาพี่น้อง เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่จ้า เห็นอยู่บ่จ้า นี่ไง นี่ นี่ไงจ้า เห็ดไข่ล่ะ โอ้ย มุมกล้องก็อยากลายตาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ได้แล้วหนึ่งดอก ในสะดอกหนึ่งเด้อจ้ะ อุ้ย นี่ไงพี่น้อง กำลังจูมเจ้าเบาะเลย สวยๆ เลยทุกคน เห็ดไข่จ้า เห็ดไข่นะ เห็ดนะ โอ้ย หมากหอยนี่ก็สิออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย อีนางหอยเดือนะจ๊ะ นี่พี่น้องจ้า เห็ดเฮาก็ได้
สวยมาก
นี่คือหนึ่งกะต่าจ้า สวยมากจ้า เออ หนึ่งกะต่าจ้าพี่น้องเอ้ย จ้า มาเบิ่งของข่อย กะต่าข่อยกับพี่น้อง อันนี้คือหอยจะได้หลายหน่วยเลย หก เจ็ดแปดหน่วยพุ้นละพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ จ้าก็ได้อยู่นะพี่น้องจ้า ไปจ้าพี่น้องจ้า เมือแล้วพี่น้องบัดนี้นะ เออ เมือแล้วจ้า เมือแล้ว จักแม่นหยังแม่นยาบัดนี้ บักกะทงบักกะทิน
โอ้
โอ้ รหัสเซฟตี้คัทจ้ะพี่น้องจ้า เรียบร้อยพี่น้องจ้า ฮอดเฮือนฮอดซานเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องจ้า จะติดตามคลิปหน้าพรุ่งนี้ก็แล้วกันพี่น้อง ไปแล้วสำบายดีจ้า